การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ การเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำเป็นยังไง จะเป็นการสั่งให้โปรแกรมทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งซ้ำ จนกระทั่งครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ทำให้ประหยัดเวลาในการสั่งโปรแกรม ดังนั้นจะเห็นว่าหากป้อนจำนวนให้แสดงผลเอง อาจใช้เวลานานและเกิดข้อผิดพลาดได้ อาจดังตัวอย่าง อาจตัวอย่าง จะเรามีโค้ดคำสั่งทั้งหมดกี่บรรทัด อ่ารวมๆแล้วก็ สิบ บรรทัด จากนั้นเราจะเขียนโปรแกรมวนซ้ำได้อย่างไรให้ได้โค้ดเหมือนทางด้านขวามือ อ่ะ ไปดูต่อ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำ เรามาเรียนรู้เรื่องของตัวแปรกันก่อน อ่ะ กลุ่มตัวแปรหรือ variable อ่ะ เป็นสัญลักษณ์สีของเขาจะเป็นสีส้ม ก็คือ variable เมื่อเราคลิกเข้าที่บล็อกคำสั่ง variable แล้ว จะปรากฏหน้าต่างนี้ อ่า หน้าต่างของการ make a variable ก็คือการสร้างตัวแปร การ set my variable to zero ก็คือการกำหนดค่าให้แก่ตัวแปร การ change อ่า variable by one ก็คือการปรับค่าตัวแปรเช่น หนึ่ง หรือลบหนึ่ง show variable ก็คือการแสดงค่าตัวแปร hide variable ก็คือการซ่อนค่าตัวแปรนั่นเอง ต่อไปเราจะสร้างตัวแปรได้ไงอ่ะ คลิกที่ make a variable หนึ่งครั้ง จากนั้นตั้งชื่อ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้มาด้านขวามือ จากนั้นตั้งชื่อแล้วก็คลิกโอเค จะเป็นการตั้งชื่อตัวแปรของเรา จากนั้นเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วได้ตัวแปร number ก็จะปรากฏดังหน้าต่าง อาจสังเกตรูปเครื่องหมายสีฟ้าตรงนี้ที่เราติ๊ก ก็คือถ้าเราต้องการให้โชว์ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ แต่ถ้าไม่ต้องการให้โชว์ก็ไม่ต้องติ๊กให้ขึ้นสีฟ้า อ่ะ ต่อไปมาดูการใช้รายการ list ในการแสดงข้อมูล อ่ะ รายการข้อมูลหรือ list เป็นเครื่องมือสำหรับการแสดงผลข้อมูลเรียงลงมาดังตัวอย่าง อ่ะ ดังตัวอย่างด้านล่างนี้ อันแรกจะเป็น list number list number ก็คือตัวเลข อาจจะเรียงจาก หนึ่ง หนึ่ง ถึง สิบ หนึ่ง ถึง ร้อย ก็ได้ อ่ะ ด้านขวามือจะเป็นจำนวนเลขสามที่หาร หนึ่งพัน ลงตัว อ่ะ ก็จะมีกี่ตัวเลขก็จะปรากฏในหน้านี้ มาดูกันว่าการสร้างรายการหรือว่า list เนี่ยทำได้ยังไง ในกลุ่มบล็อกคำสั่ง variable จะมี make a list แล้วก็อาจจะมี make a variable และ make a list ให้นักเรียนคลิกที่ make a list หนึ่งครั้งก็จะปรากฏหน้าเหมือนกับการสร้างตัวแปร ตั้งชื่อรายการให้เรียบร้อยและคลิกโอเค จะปรากฏหน้าต่าง จะปรากฏบล็อกคำสั่งขึ้นมา มาที่บล็อกคำสั่งแรก add thing to fruit ก็คือการเพิ่มข้อความหรือตัวเลขลงในรายการชื่อ fruit ต่อไป delete one of fruit ก็คือการลบรายการในตำแหน่งที่ หนึ่ง ในรายการชื่อ fruit ต่อไป delete all of fruit ก็คือการลบทุกรายการในรายการชื่อ fruit ไป insert thing at one of fruit ก็คือการแทรกข้อความหรือตัวเลขลงในตำแหน่งที่ หนึ่ง ในรายการชื่อ fruit ต่อไป replace item one of fruit with thing ก็คือการแทนที่ข้อมูลใหม่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง ในรายการชื่อ fruit ด้วยข้อความหรือตัวเลข จากนั้นมาดูด้านล่าง item one of fruit ก็คือค่าของข้อมูลในตำแหน่งที่ หนึ่ง ในรายการชื่อ fruit ต่อไป item of thing in fruit ก็คือค่าของตำแหน่งที่มีข้อมูลนั้นๆ ในรายการชื่อ fruit ต่อไป length of fruit ก็คือขนาดหรือจำนวนรายการข้อมูลในรายการชื่อ fruit ต่อไป fruit contain thing ก็คือการตรวจสอบเงื่อนไขว่าในรายการชื่อ fruit มีข้อมูลนั้นๆ อยู่หรือไม่ ต่อไป show list ก็คือการแสดงรายการ hide list ก็คือการซ่อนรายการมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างการสร้างรายการชื่อ fruit และเพิ่มชื่อผลไม้ลงในรายการชื่อ fruit เพิ่ม add apple add banana add mango add orange to fruit ก็คือการเพิ่มกี่จำนวนเอ่ยสี่จำนวนสี่ผลไม้สี่ชนิดลงในรายการ fruit จากนั้นกดรันโปรแกรมก็จะได้ผลลัพธ์ดังหน้าต่างด้านขวามือ ต่อไปเป็นการลบตำแหน่งที่ สามทำให้ mango ไม่ปรากฏในรายชื่อ fruit อ่ะ delete three of fruit ตำแหน่งที่ สาม มีคืออะไร หนึ่ง apple สอง banana สาม mango อ่ะเมื่อลองรันโปรแกรมแล้ว mango จะหายไป อ่ะดันผลลัพธ์ด้านขวามือ ต่อไปการลบรายการข้อมูลทั้งหมดในรายการชื่อ fruit delete all of fruit ก็คือการลบรายการทั้งหมด เมื่อเรานำวางเป็นบล็อกสุดท้ายในการเขียนคำสั่ง เขาก็จะทำการลบข้อมูลทั้งหมด แต่เมื่อใดที่เรานำ delete all of fruit ไว้ตำแหน่งไว้คำสั่งแรก จะเป็นการลบข้อมูลก่อนหน้า ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการตรวจสอบผลลัพธ์อ่ะจะได้เราจะได้มองเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจน ต่อไปการแทรกรายการข้อมูลเลมอนลงในตำแหน่งที่สองอ่ะมาดู insert lemon at two of fruit ก็คืออะไร ก็คือการแทรกเลมอนอ่ะไปดูว่าในตำแหน่งที่สองควรจะเป็น banana ใช่ไหม แต่เมื่อเรา insert เข้าไปในตำแหน่งที่สองแล้วเลมอนจะไปแทนที่และรันให้ banana อยู่ในลำดับถัดไป มาดูตัวอย่างการแสดงขนาดหรือจำนวนรายการข้อมูล length of fruit ในรายการชื่อ fruit นี่จะใช้คำสั่ง say แล้วก็ใช้คำสั่ง join มีการเชื่อมข้อความให้เป็นประโยค อ่ามีจะว่า say length of fruit ก็คือมีผลไม้อยู่ length of fruit ชนิด อ่ะ พอตัว sprite ได้รับโค้ดนี้ก็จะแสดงว่าผลไม้มีอยู่กี่ชนิดเขาก็จะนับจำนวนในรายการ fruit ให้เรา อ๋อ มิดมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆลองทำ อ่ะอยู่ในสไลด์ถัดไปก่อน ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด อ่ะ ให้ดูคลิปตัวอย่าง ดูคลิปตัวอย่างที่มิด มิดสาธิตให้ดู
สำหรับอ่ะสำหรับการเขียนโปรแกรมโดยใช้ list อ่ะโดยใช้รายการหรือว่า list นั่นเอง